ฝันว่าเห็นกำไลข้อมือ ถ้าคุณฝันว่าได้เห็นหรือได้ใส่กำไลข้อมือสวยงาม ความฝันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ ทำนายว่าคุณกำลังจะมีโชค สิ่งที่คุณตั้งใจไว้มีโอกาสสมหวังเร็วๆนี้ และถ้าคุณ *โสด มีวี่แววว่า คุณจะได้เจอคนที่ใช่ เนื้อคู่ของคุณ รักแท้จริงๆกำลังจะเดินเข้ามา ถ้าคุณเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์ ฝันนี้เป็นลางว่าคุณอาจจะได้ลูกสาว แต่ถ้าฝันนั้นกำไลหักหรือแตก แสดงว่าอาจจะมีเคราะห์ หรือเกิดอุบัติเหตุได้ สิ่งในฝันนี้สะท้อน อาจจะเป็นเพราะคุณห่างหายจากการทำบุญมานาน เจ้ากรรมนายเวรกำลังตามทัน และเตือนคุณให้กลับมาดูแลจิตใจ วิธีแก้เคราะห์ ทำบุญใส่บาตร อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ถือศีล ภาวนาอย่างจริงใจ แล้วเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี เพราะบางครั้งความฝันร้ายอาจมาเพื่อช่วยให้เรารอดพ้นสิ่งเลวร้ายยิ่งกว่า เลขเด็ดที่เกี่ยวกับความฝันนี้ 19 29 519 ติดตามฝันบอกเลขเพื่อไม่พลาดจากคำทำนายจากฝันของคุณ แล้วฝันของคุณเมื่อคืนนี้บอกอะไร